เพจ รวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้โพสต์ว่าแบบนี้ครับ ขอมาส่งการบ้านให้ DSI นะครับ ซาร่าฉลาดนะครับ ซาร่าอะขึ้นศาลมาก็บ่อย ฟ้องคนก็ต้องเยอะ แถมยังส่งทนายชื่อดังไปว่าฟาร์มให้นายดาลิด อย่างด้วย ทนายชื่อดังขนาดที่ DSI ยังต้องเกรงใจ ลองคิดดูว่าถ้าซาร่าจะพาผัวเข้าเมืองไทย สิ่งแรกที่ซาร่าจะทำคืออะไร ก็ต้องเช็คข้อมูลตม.ก่อนว่าตอนผ่านด่านตม.ผัวซาร่าจะโดนรวบไหม ตามข้อมูล DSI แจ้งมาว่า คือนายดาลิดยัง เข้าไทยมาวันที่ สิบเก้า ธันวาสองห้าหกห้า ซาร่ามีการโพสต์หาคนที่ทำงานการบินไทยในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ในตอนนั้นซาร่าคงพยายามหาคนที่ทำงานการบินไทย เพื่อจะสอบถามว่าดาลิดยังสามารถเข้าประเทศอย่างปลอดภัยได้ไหมหรือเปล่า พอวันที่ สิบเจ็ด ธันวาสองห้าหกห้า ซาร่าได้คอนแทคแล้วปรากฏว่าไม่เห็นมีหมายจับในระบบตม.ของเมืองไทย เย็นวันนั้นซาร่าจึงรีบจองตั๋วเครื่องบินให้ดาลิด ได้กลับมาทันฉลองคริสต์มาสกับดาร่าที่คอนโดในกรุงเทพเลย สิ่งที่ DSI ควรสอบซาร่าหนักๆเลย คือใครเป็นคนเช็คสถานะการตรวจสอบหมายจับให้ซาร่าว่าดาลิดเดินทางผ่านตม.ได้ ถ้าจะตรวจสอบก็ไม่ยากแค่เช็คประวัติการโทรเข้าโทรออกของซาร่าในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาถึงวันที่ สิบแปด ธันวา ผมเชื่อว่าน่าจะมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ อันดับถัดมาคือความหละหลวมของตม.ที่ทำให้นายดาลิดยัง เดินกลับเข้ามาในประเทศไทยได้ ประเด็นนี้อธิบดี DSI พูดว่าเป็นเรื่องโชคดี แกคงมองขาดแหละว่าซาร่าจะเช็คก่อนแล้ว ถ้ามีหมายจับขึ้นที่ตม.จริง นายดาลิดคงไม่กลับมาเมืองไทย แต่ผมมองว่านี่เป็นประเด็นใหญ่ของสังคมที่ทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต้องอธิบายให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมอะมั่นใจว่าไม่ได้มีการยัดเงินหรืออะไร ดาลิดมันถังแตกครับ ไม่มีตังไปยัดใครหรอก สิ่งที่ผมคิดได้ว่าเหตุผลที่ดาลิดเดินเข้าออกเมืองไทยได้ชิวๆเลยก็คือ ความห่วยของตม.บ้านเรานี่เอง ผมเชื่อเลยนะว่า DSI ก็เซ็งด้วยที่ตม.พลาดแต่โดนแต่คนโดนด่าคือ DSI แถมตอนรวบตม.ยังได้หน้าอีกทั้งทั้งที่เป็นคนทำพลาดแต่แรก ทางเพจเขียนขึ้นมาเพราะผมเชื่อในความบริสุทธิ์ใจและคณะทำงานของ DSI ของร้อยตำรวจเอกวิษณุนะ แต่ที่ผมตกใจคือระบบยุติธรรมบ้านเรามันไร้ประสิทธิภาพสุดๆแล้วเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์ทางตม.ก็ไม่ได้ออกมาแถลงอะไรเรื่องไม่มีหมายจับในระบบ แค่รีบๆเอาหมายจับเข้าระบบก็ตามสไตล์ข้าราชการไทย ส่วน DSI อะพลาดตรงที่เข้ารวบตัวชักช้าและไว้หน้าผู้ต้องหามากเกินไป แต่ท้ายที่สุดยังดีที่รวบนายดาลิดได้ เพราะมันกะหนีขึ้นเครื่องบินแบบเดิมไม่มุดออกตามเส้นทางธรรมชาติ DSI จะกู้หน้าอย่างไร หนึ่ง ตั้งข้อหาหนักซาร่า สอง ขยายผลผู้ที่ช่วยซาร่าหาคนที่บอกข้อมูลเรื่องไม่มีหมายจับที่ตม.สาม ปรับปรุงการทำงานที่มีการตรวจสอบกันเองว่าหมายจับเข้าระบบหรือยังไม่ใช่แค่หวังว่าตม.จะทำงานได้ไม่บกพร่อง แล้วก็ออกมาแถลงให้ประชาชนหายคลายใจในความโปร่งใสของหน่วยงาน ผมก็ยังหวังนะครับว่า DSI จะแก้ตัวแก้ชื่อขึ้นมาได้ แต่ถ้ายังตีมึนใจดีดูแลผู้ต้องหาแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยแบบต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแบบที่พวกนักการเมืองชอบพูดหล่อๆเวลาออกเวที เวลาออกทีวี DSI ก็เป็นตัวตลกของ ระบบยุติธรรมไทยต่อไป นี่คือ เป็นหนึ่งนะครับโพสต์ของเพจนะครับรวบรวม เป็นเพจนะครับรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ที ดี ได้ทำการโพสต์เอาไว้มีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ